ที่นั่นเองค่ะ ที่ทางจังหวัดสระแก้วนะคะ ได้จัดกิจกรรมปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชน ทางด้านของจังหวัดชลบุรีก็เช่นเดียวกันนะคะ มีจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ เริ่มกันที่บริเวณถนนและก็ลานรอบมหาธาตุเจดีย์มิ่งโมลีศรีบุรพาจังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ นายภัครธรเทียนชัย เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์นะคะ ก็เป็นยุคทองของวรรณคดี พระองค์ทรงเป็นยอดด้านกวี ด้านการแต่งบทละคร ทั้งละครนอกและละครใน ด้วยทรงพระปรีชาสามารถในด้านศิลปกรรม ด้านกวีนิพนธ์ ด้านประติมากรรม และก็ด้านดนตรีจนได้รับการยกย่อง จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และก็วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติค่ะ ว่าให้พระองค์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะ ส่วนที่ทางจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็คือจัดขึ้นที่วัดหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา พร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะ จัดกิจกรรมในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวก็นำหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสระแก้วออกให้บริการนะคะ เช่น การแนะนำการประกอบวิชาชีพ การเพาะปลูก การบริการต่อทะเบียนรถ การให้ความรู้เรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การมอบถุงทานน้ำใจเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว การมอบทุนการศึกษาของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์แล้วก็เป็นการรับฟังปัญหา รับฟังความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะคะ อีกทั้งยังมีบริการทางด้านของสุขภาพ แล้วก็จากหน่วยแพทย์ผอสวค่ะ.